ผู้หญิงก็มีสองมือ จะฝ่าฟัน มุ่งมั่นไม่เคยท้อ และฉันก็มีหัวใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะ เราก็ได้รับมอบหมายจากทางคณะอนุกรรมการกลั่นกรองระดับอำเภอนะคะ ให้ลงมาติดตามกลุ่มนะคะกลุ่มต่อยอดรองเท้าแฟชั่นนะคะ ที่ได้กู้เงิน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในเงินทุนหมุนเวียนนะคะเพื่อมา ซื้อสินค้าเข้าร้านนะคะ วันนี้เราก็ได้ลงมาพบกับทั้งประธานและก็สมาชิกนะคะเราก็ได้ลงมาเจอกับสมาชิกทั้งสามท่านนะคะ ก็เราจะมาถามว่าหลังจากที่ได้รับเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในปีหกเจ็ดนี้ไปนะคะจำนวนเงินเท่าไหร่คะ
จำนวนเงินสองแสน
สองแสนบาทนะคะ เราได้เอาไปจัดซื้อสินค้าแล้ว อยากให้ทางกลุ่มเนี่ยได้พูดถึงว่าเมื่อเราได้รับเงินแล้วเนี่ยเราเอาไปทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ได้ผลตอบรับกลับมายังไงนะคะ เดี๋ยวให้ทางสมาชิกนะคะ ได้เล่าให้เราฟังสักนิดนึงค่ะ
ได้รับเงินอุดหนุนเงินงบประมาณมาในเดือนในเดือนมีนาคมวันที่ยี่สิบค่ะแล้วเราได้จัดซื้อสินค้าเข้าร้าน จำนวนยอดเงินประมาณก็สองแสนค่ะเกือบหมดนะ
ก็เกือบหมดนะคะก็ใช้เงินเกือบเงินทุนเกือบหมดเลย
เกือบหมดค่ะ ใช้เกือบหมดเพราะว่าเรา นำมาใช้ช่วงเทศกาล
สินค้าที่เราไปซื้อที่ไหนคะ
ซื้อ ตัวโลกก็มียะลา
ในช่วงรายยอเนี่ยที่เราได้ขายสินค้าเนี่ย ไม่ทราบว่าผลกำไรที่ตอบรับกลับมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
กำไรก็อยู่ประมาณเจ็ดหมื่น
อ๋อในช่วงเดือนนี้เนาะหลังจากที่เราไปซื้อสินค้ามาช่วงรายยอที่เราได้มา
เจ็ดหมื่นช่วงเดือน เพราะว่า เราขายขายได้วันละสองสามหมื่น
อืม
ช่วงสิบวันสุดท้าย
อืม
เดือนบวชนี้ก่อนวันนายอนก็สามสี่หมื่นขึ้นไป
ก็ก็ทำให้เงินเราหักลบจบหนี้ที่เราได้เอาสินค้าไปซื้อแล้วก็ผลกำไรที่เราได้รับก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดหมื่นบาท
เจ็ดหมื่นค่ะแล้วก็เราเก็บไว้ค่าเช่าค่าอะไรเราเรียนต่อไปต่อไปแล้วก็แบ่งให้สมาชิกกลุ่ม
ในเดือนนี้
คนละนิดคนละหน่อย
คิดว่าเงินทุนที่ทางกองทุนให้มาเนี่ยมีประโยชน์ทางกลุ่มนะคะ
ประโยชน์มากเลยค่ะ
อ่าประโยชน์มากเลย
เพราะว่าดอกเบี้ยก็ถูกค่ะ
เนาะดอกเบี้ยก็ถูกนะคะก็อ่าไหนๆก็ได้รับเงินแล้วมีผลกำไรแล้วลองเชิญชวนให้กับอ่ากลุ่มที่สนใจที่จะกู้เงิน
ใช่
อ่า
ก็อยากให้ กลุ่มสตรีในตำบลในหมู่บ้านในอำเภอแว้งแล้วก็ทุกๆคนนะอยากให้เอามาใช้เงินส่วนนี้ค่ะของกองทุนบทบาทสตรีเพราะว่าดอกเบี้ยก็ถูกแล้วก็คุ้มค่ะจ่ายแค่
อ่า อ่า
แปดพันสามร้อยสาม คนก็ตกประมาณ สองพันแปดร้อย บาท
อ่านะคะก็ทำให้อ่าคุณภาพชีวิตของสมาชิกก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ดีขึ้นค่ะค่ะ
นะคะก็วันนี้นะคะในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนแล้วก็คณะอนุกรรมการกรองนะคะที่ได้ลงมาเยี่ยมเนี่ยก็เห็นแล้วนะคะว่ากลุ่มต่อยอดรองเท้าแฟชั่นก็ได้นำเงินมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับกลุ่มนะคะต้องขอขอบคุณกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะแล้วก็คณะอนุกรรมการกลั่นกรองระดับอำเภอนะคะก็ได้ลงพื้นที่มาติดตามผลการดำเนินงานนะคะในรอบแรกนะคะเรายังมีจะมาอีกเรื่อยๆนะคะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกลุ่มนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงก็มีสองมือ จะฝ่าฟัน